สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษค่ะ จัดโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจบแล้วมีงานทำค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาคม 2565 ค่ะ ณ อาคารฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้นายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมการนำนักเรียนกลุ่มเป้าหมายไปศึกษาดูงาน โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีนางทัศนีขจัดมนทินผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับพร้อมด้วยนักเรียนกลุ่มเป้าหมายผู้ปกครองครูแนะแนวและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 11 คนเข้ารับฟังการชี้แจงหลักสูตรการฝึกอบรมทักษะด้านอาชีพและเดินศึกษาดูงานของแต่ละสาขาวิชาช็อป 4 หลักสูตรประกอบด้วยช่างซ่อมและบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ช่างตรวจเช็คระยะรถยนต์ช่างเครื่องทำความเย็นในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กและช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือรวมทั้งรับสมัครเข้ารับการฝึกอบรมมีนักเรียนจำนวน 95 คนเข้าร่วมโครงการเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจบแล้วมีงานทำนางทัศนีขจัดมนทินผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษในฐานะคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับกล่าวค่ะว่าทั้งนี้โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับเป็นโครงการที่ริเริ่มโดยสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อเป็นการช่วยเหลือนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการศึกษาต่อในพื้นที่ให้มีทักษะด้านอาชีพหลังจบการศึกษา ก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่ตลาดแรงงาน เป็นการช่วยให้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายมีรายได้ค่าจ้างสูงขึ้น สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม พร้อมทั้งให้แนวทางการดำเนินชีวิต หมั่นฝึกฝนเพิ่มทักษะฝีมือ ตั้งใจทำงานเพื่อความก้าวหน้าของตนเอง และสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ในอนาคต ผู้สนใจสามารถเข้าศึกษาดูงานสถานที่จริง ได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน รับสมัครนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ไม่ได้เรียนต่อ ปีการศึกษาใดก็ได้ อายุไม่เกิน 25 ปี เข้าร่วมอบรมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ จังหวัดศรีสะเกษ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จบแล้วมีงานทำเพิ่มรายได้ ระยะเวลาการฝึกอบรม 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษ โทรศัพท์ 045 615 864 ถึง 6 โทรสาร 045 615 864 ถึง 6 ต่อ 115 อีเมล srisaket21062541@gmail.com Facebook สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษค่ะ